ของแท้แม่ให้มา แฮชแท็ก คับดีคับใจ
ได้รูปละ
โอเคบัวงั้นแหละงั้นแหละ
อย่างนี้ใช่ปะอย่างนี้ใช่ปะเลื่อนลงปะเลื่อนลงปะ
ลงอีกลงอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อยู่คนเดียวมันฟุ้งซ่าน แต่พอมีเธออยู่ข้างๆและมันฟุ้งฟิ้ง แฮชแท็กมีแฟนแล้วโว้ย แฮชแท็กรักแฟนคนเดียว
เอ่อน้องครับน้องน้องถอยหน่อยครับ เดี๋ยวจะจะออกรถแล้วครับผม
โอเคค่ะขอโทษนะคะ
เออครับครับออกเลยครับด่วนเลยด่วนเลย
ถ้าชีวิตมันเหมือนการเล่นเปียโน คุณคงเป็นตัวโน้ตที่ยากที่สุด แฮชแท็กส่งเพลงไปหาเธอ
โอ๊ย โอ๊ยบัวพี่หน้ามันหัว
แสงแดดมันโดนตา แต่เมื่อเธอส่งยิ้มมามันโดนใจฮิว แฮชแท็กสวยท้าแดด แฮชแท็กร้อนมากแต่ยิ้มสู้ อีกสักภาพแล้วกัน น้ำอีกน้ำอีก โอเค เหมือนคนร้องไห้ละ โซเชียลปะทะความเป็นจริง พี่น้อง โซเชียล
พี่บัวใหม่คิดถึงเลย
โอ้ยพี่บัวก็คิดถึงใยไหม อ่ะนี่มาถ่ายรูปกันหน่อยไหม
โอเค
มาถ่ายรูปกันดีกว่า
ไม่ว่าเราจะเจออะไรมาในชีวิต เราก็ยังมีพี่น้องที่น่ารักอยู่เสมอ แฮชแท็กพี่น้องท้องเดียวกัน แฮชแท็กน้องสุดที่รัก
อ่ะเรียบร้อย
พี่น้องความเป็นจริง
ออกไป
มาทำไมอ่ะไป
ก็พี่บัวถ่ายรูปเสร็จแล้วออกไปเลยพี่บัวจะอยู่ในห้องคนเดียวพี่บัวจะอยู่ในห้องคนเดียวต้องการอะไร
ก็นี่มันห้องส่วนรวม
ไม่ใช่ห้องส่วนรวมนี่มันห้องนอนพี่
ห้องนอนพี่และห้องนอนหนูด้วย
ไม่โอ๊ยยังไม่เป็นไรนี่รำคาญอะออกไปเลย
ไม่พี่บัวเดี๋ยวไปฟ้องแม่นะแม่ แม่ แม่
เซลฟี่โซเชียลของแท้แม่ให้มา แฮชแท็ก คับดีคับใจ
ได้รูปละ
เซลฟี่ความเป็นจริง ไม่ต้องศัลยกรรมให้เจ็บตัว แค่มีตัวช่วยยังไงก็หลอกคนได้ละทำให้ใหญ่ก็ได้ ง่ายจะตาย โอ้โหใหญ่มากเวอร์ช้อปปิ้งโซเชียลช้อปปิ้งมันหนำใจจุกใจมาก พอผ่านไวกว่าแคลอรี่ ก็ money ในกระเป๋านี้แหละ แฮชแท็กช้อปปิ้งเบาๆ แฮชแท็กช็อปแหลกช้อปปิ้งความเป็นจริง รีบไปก่อนดีกว่าอายชาวบ้านเขาเฮ้ย เก็บเก็บเก็บเอาไปใช้งานอื่นโอ้ยข้างในก็ไม่มีอะไรเลยจริงเนี่ย เก็บไงวะ ขายหน้าวะ ทำขนมโซเชียลอ่ะวันนี้มาโชว์ฝีมือการทำคุกกี้เอาถ่ายรูปสักหน่อยดีกว่า เสร็จแล้วคุกกี้ อ่ะมาถ่ายรูปกันหน่อยมาอบเค้กต้องใส่ผงฟูแต่ถ้าอยากได้ใจยูต้องใส่อะไร แฮชแท็กแม่สีเรือนแฮชแท็กคุกกี้น่ากินทำขนมความเป็นจริงเฮ้ยแป้งเหลวหมดเลยอะ ทำคุกกี้ไม่ได้ด้วยซ้ำโชคดีเนี่ยที่ซื้อคุกกี้สำเร็จรูปมาโอ๊ยเหลืออีกซองนึงพอดีเลย งั้นแกะให้หมดเลยแล้วกัน เฮ้ยได้แล้วให้คนอื่นกินดีกว่าคนดังโซเชียลแฟนคลับมารอเยอะมากเลยเนี่ย ทำไงดีอะต้องออกไปทักทายซะหน่อยละแล้วแฟนคลับมาแล้วขอบคุณที่มาเจอกันและพบกันใหม่นะทุกคน แฮชแท็ก แฟนคลับน่ารัก คนดังความเป็นจริง กลับมาโทรศัพท์ก่อนดีกว่า ขอบคุณนะคะที่ช่วยถ่ายให้
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่าจ้างเหรอคะ
เดี๋ยวโอนให้ทางธนาคาร
อ่า
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีมา
โอเคได้ค่ะ โอ้ช่วยให้ถ่ายคลิปวิดีโออ่ะ แปลก ไป จะมาช้อปปิ้งสักหน่อย
เดินจูงมือแฟนโซเชียลมือกับแฟนเนี่ยมันเขินมากเลยว่าปะ เดินจูงมือกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แฮชแท็กแฟนน่ารักแฮชแท็กจับมือกันวนไปเดินจูงมือแฟนความเป็นจริง
โอเคบัวงั้นแหละงั้นแหละ
อย่างนี้ใช่ปะอย่างนี้ใช่ปะเลื่อนลงปะเลื่อนลงปะ
ลงอีกลงอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เริ่มอู้
โอเค
เลิศมากเหมือนมากโอ้ my god
ได้เนาะ
ได้เลยแบบได้อะถ่ายรูปกับรถยนต์โซเชียล นี่รถคันใหม่ รถเบนซ์ของเราเองเนี่ยรถนี้พ่อซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอายุสิบเจ็ดปี รถยังมีอะไหล่แต่หัวใจไม่มีสำรอง แฮชแท็ก รถคันใหม่ถ่ายรูปกับรถยนต์ความเป็นจริง
เอ่อน้องครับน้องน้องถอยหน่อยครับเดี๋ยวจะจะออกรถแล้วครับผม
โอเคค่ะขอโทษนะคะ
เออครับครับออกเลยครับด่วนเลยด่วนเลย สมัยนี้สร้างภาพ มีรถเบนซ์ เฮ้ยไม่รู้จักวัยรุ่นสร้างตัวซะแล้ว
รอวันที่ฉันรวยก่อนแล้วกันแหละเดี๋ยวจะซื้อมาขับเองไม่ต้องพึ่งใครเลยจัดแจกันดอกไม้โซเชียล ดอกไม้ เป็นไงบ้าง อุ้ย หอมอ่ะ ท่ามกลางผู้คนที่โหดร้ายอย่างน้อยดอกไม้ก็ยังสวยงามแฮชแท็กรักโลกแฮชแท็กรักต้นไม้จัดแจกันดอกไม้ความเป็นจริง ดอกไม้ปลอมจ้ะดูไม่ออกเนี่ย คนที่มันหลอกง่ายดีเนาะรักตัวเองก่อนค่ะ แย่งออกซิเจนตายเนี่ย ท้าแดดโซเชียล แดดแรงมากแต่ถึงแดดแรงแค่ไหนอ่ะฉันก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่าเนี่ย ฉันใช้ครีมแดดตัวนี้สู้แดดเวอร์ ถ่ายรูปแชะสักหน่อยดีกว่า แสงแดดมันโดนตาแต่เมื่อเธอส่งยิ้มมามันโดนใจฮิวแฮชแท็กสวยท้าแดดแฮชแท็กร้อนมากแต่ยิ้มสู้ท้าแดดความเป็นจริง
ร้อน ครีมกันแดดก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย ร้อนขนาดนี้ครีมกันแดดอะไรมันก็สู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวผิวไหม้หมด รีบกลับบ้านกันดีกว่าหาที่หลบแดดก่อนแป๊บ
แฟนทิปโซเชียล
เต้งขอจับมือหน่อย
ถ้ามัวแต่มองอดีตแล้วจะเอามือที่ไหนไปคว้าเธอ แฮชแท็กเธอน่ารักแฮชแท็กขอบคุณที่มีกันและกันแฟนทิปความเป็นจริง
โอ๊ย โอ๊ยบัวพี่หน้ามันหัว
โอ๊ยแต่ภาพได้ปะ
เฮ้ยได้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 
มาเลยไอ้เมื่อยขาวอ่ะ
รักสัตว์โซเชียล
อุ้ยน้องแมวน่ารักจังเลยอ๋อน้องน่ารักจังเลยอ่ะมาถ่ายรูปคู่กันหน่อยมามาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยมองกล้องมองกล้องชีสชีส
อยู่ใกล้แมวระวังแพ้ขนแต่ถ้าอยู่ใกล้ผมระวังแพ้ใจนะแฮชแท็กรักสัตว์แฮชแท็กทาสแมวรักสัตว์ความเป็นจริง
จริงๆแล้วฉันไม่ชอบสัตว์หรอก ฉันเกลียดแมวด้วยซ้ำไปเลยชิชิไปไปสิไปนี่มองหน้า นี่เฮ้ยเฮ้ยไป
นั่งกับแฟนโซเชียล
เขินอ่ะน่ารักมากเลยอะเตง
อยู่คนเดียวมันฟุ้งซ่านแต่พอมีเธออยู่ข้างๆและมันฟุ้งฟิ้งแฮชแท็กมีแฟนแล้วโว้ยแฮชแท็กรักแฟนคนเดียว นั่งกับแฟนความเป็นจริง
ได้รูปละ มีแฟนกับเขาสักทีโว้ย
เล่นเปียโนโซเชียล
ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า
ถ้าชีวิตมันเหมือนการเล่นเปียโนคุณคงเป็นตัวโน้ตที่ยากที่สุดแฮชแท็กส่งเพลงไปหาเธอเล่นเปียโนความเป็นจริง
เพลงอันไพเราะนั้น จริงแล้วเล่นไม่เป็นหรอกเปิดเสียงเอา สงสัยต้องหาคนมาช่วยสอนเปียโนแล้วเนี่ยพ่อคะ หาครูฝึกเปียโนให้หนูหน่อย
อกหักโซเชียล
ทำไมเขาทิ้งเราอ่ะ
ไม่เรียนหมอเลยไม่เก่งพอที่จะรักษาใคร แฮชแท็ก เศร้า แฮชแท็ก อกหัก อกหัก ความเป็นจริง
โอ้ยได้ละ
โอ้เดี๋ยว อีกสักภาพแล้วกัน น้ำอีกน้ำอีก โอเค เหมือนคนร้องไห้ละ ออกกำลังกาย โซเชียล อ่ะ ถ่ายรูปเลยดีกว่าว่าเป็นสาวยิม ถ้าเรามีเป้าหมายการออกกำลังกายก็ไม่ใช่เรื่องยาก แฮชแท็ก ฟิตหุ่น แฮชแท็ก หุ่นต้องดี ออกกำลังกาย ความเป็นจริง หนักอะไร ไม่หนักเลย นี่เล่นปรับแบบไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย ไม่ใส่ทุ่นน้ำหนักอะไรเลย โอ้ ขี้เกียจออกกำลังกายอยู่ขี้ก้างเงี้ยดีแล้ว ไปกิน เค เอฟ ซี ดีกว่า หิว หิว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  อืม อืม เฮ้ย นอนอยู่บ้านสบายกว่าออกกำลังกายกว่าเยอะเลย อืม